องค์การบริหารส่วนตำบลไกรนอก โดยท่านวิรุณพันเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ได้มอบหมายให้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์กักกันและควบคุมเพื่อสังเกตอาการกลุ่มเสี่ยงสูงโรคโควิด -19 ประเภท XQ และศูนย์พักคอยและแยกกักตัวในชุมชนประเภท CI จัดตั้งศูนย์ XQ เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2564
สุโขทัยที่ท่าน มารับการรักษาตัวในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะมาจากจังหวัดไหนในพื้นที่เสี่ยง 29 จังหวัดนะครับทั้งกรุงเทพนนทบุรีอยุธยาโคราช นี่คนสุโขทัยเนี่ยถ้าเขามีเพื่อนนะครับเขาบอกเขาอยากกลับมาแบบเหมือนท่านเลยท่านก็ประสานได้ เขาอยู่
และจัดตั้งศูนย์พักคอยและแยกกักตัวในชุมชนโควิด -19 ประเภท CI เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2564 ปัจจุบันองค์การบริหารส่วนตำบลไกรนอกได้ร่วมกับผู้นำส่วนท้องที่ท้องถิ่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรนอกและอสม.ตำบลไกรนอก ได้จัดการวางแผนให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นโดยรับเคสผู้ป่วยผู้เสี่ยงสูงและผู้ติดเชื้อโควิด -19 โดยแยกเป็นสัดส่วนอย่างเป็นรูปธรรม ระบบภายในเป็น2อาคาร และมีการเข้าเวรยามตลอด 24 ชั่วโมง
ความหวังในหัวใจ เราทุกคนจะผ่านเรื่องร้ายในครั้งนี้ไปขอแค่เรา ส่งใจเป็น
คนไกรนอกไม่ทิ้งกัน แบ่งปันน้ำใจช่วยเหลือกัน เราจะผ่านวิกฤตการณ์นี้ไปด้วยกัน ด้วยความห่วงใยจากองค์การบริหารส่วนตำบลไกรนอก ผู้นำส่วนท้องที่ท้องถิ่น เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไกรนอก และอสม.ตำบลไกรนอก
ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน ขอแค่เรา ส่งใจเป็นพลังกันและกัน